ดีค่ะ มาล้างถ้วยล้างชามกันจักหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ เข้าครัวอีกแล้วนะคะ พาพี่พาน้องเข้าแต่ครัวนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ โอ้ย อย่างย้อยนี่บัดนี้ น้องเอ้ย เช็ดก่อน สิวางกล้อง วางโทรศัพท์ เห็นบ่พี่น้อง เปลี่ยนมุม ได้ส่ำนี้อีหลีพี่น้องป้องปายนะคะทุกคน ได้ส่ำนี้อีหลีจ้านะคะ อุ้ย แดดแฮงคัก แดดเผาพี่น้อง แดดเผาแฮง แดดร้อนจังเลยนะคะ เป็นอาทิตย์แล้วเด้อพี่น้อง สมุยของเฮาก็ได้ แดดเผาพี่น้องเอ้ย แดดไหม้ ซักผ้าอีกอยู่พี่น้อง ล้างถ้วยล้างชามนึ่งข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวสิซักผ้าก่อนบัดนี้ ซักผ้าซักแพร ล้างไปรอบนึงแล้วเด้อพี่น้องนะคะ บ่ได้อัดลงคลิป นี่รอบสองแล้วพี่น้องนะ มาล้าง ใหญ่เฮ็ดกับข้าว น้องนุ้ยนะคะ กินแล้ว มาจัดการให้เพิ่น เสียงดังจักหน่อย พี่น้องเอ้ยนะคะ ดังนิดนึงนะคะทุกคนค่ะ แห้งโพด น้ำล้นออกจากอันนี้แล้วพี่น้อง เช็ดก่อน โอ้ย บรรยากาศก็ฮ้อนแฮงแท้เนาะพี่น้องเอ้ยนะคะ ร้อนมากเลย แดดจัดแฮง ไปไสก็ยากจักหน่อยพี่น้อง สาวเดือน แดด แดดคักแดดแน่ เผาโพด ฝนบ่ตกเป็นอาทิตย์ เป็น 2 อาทิตย์แล้วพี่น้อง ฝนก็ได้เนาะ ฝนตกก็ไคอยู่ ฝนไม่ตก แดดก็แดด ร้อนก็ร้อนนะคะทุกคนเอ้ย ไสก็ยาก ขี่มอไซค์ไป บ่อยากออกไปไสเลยพี่น้อง แดดแฮง ล้างหม้อกระทะสองใบนะคะทุกคนคะ จะล้างไม้กระด้างพร้อมนะคะทุกคน ภารกิจมันก็จะมีแค่นี้แล้วนะคะ จะเบิดแล้วพี่น้อง เหลือสามอย่างนี้ ภารกิจของเราก็มีแค่สามอย่างนี้ละ ล้างไม้กระด้างหม้อกระทะสองใบก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนค่ะ ภารกิจล้างถ้วยล้างชามสาวเดือนเคสนี้นะ รอบหนึ่งก็ล้างไปแล้ว เสร็จไปแล้ว ครัวรอบหนึ่งแล้วนะ นี่รอบใหม่พี่น้อง แม่บ้านแม่เรือนนะคะทุกคนค่ะ เปลี่ยนมุมอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้นะ เปลี่ยนทิศเปลี่ยนมุมอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนมุมให้พี่ให้น้องเบิ่งมุมนี้บัดนี้ มุมมาทางเตาแก๊สบัดนี้เนาะ เดี๋ยวสิมานึ่งข้าวไว้เลยนะคะทุกคนค่ะนะ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวซะก่อนพี่น้องนะคะ นึ่งข้าวเป่าไฟพร้อม แล้วจะมาล้างหม้อกระทะใบนี้เนาะ ใส่น้ำหลายนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าข้าวสาวเดือนมาไว้เพิ่นในแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้ว ข้าวเหนียว ล้างเพิ่นไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยเฮ็ดต่อพี่น้องนะคะ เรียบร้อยนะคะ คลิปต่อไปก็จะเอาขยงขยะไปทิ้งนะพี่น้อง ภารกิจสาวเดือน ขยะ ทิ้งซุมื้อขยะพี่น้องเอ้ยนะคะ มันเป็นขยะเปียกนะคะ ทุกคนค่ะ ก็เลยสิเอาไว้โดนบ่ได้ดอก เพราะมันเป็นครัวน้อยพี่น้องนะคะ กลิ่น กลิ่นขยะนะคะ ทุกคนค่ะนะ บ้านเฮาเป็นบ้านน้อย บ้านเช่าหลังน้อยนะ บ่ได้หลังใหญ่ ถ้าเฮาบ่รักษาความสะอาดนี่ก็ โอ้ กลิ่นโชยนะทุกคนค่ะนะ ต้องรักษาความสะอาดแบบขยะเปียกวันต่อวันนะพี่น้องเนาะ ทิ้งวันต่อวันเลยพี่น้อง ขยะเปียก เป็นพวกเศษอาหงอาหารเฮา ล้างขอบนี่เพิ่นจักหน่อย โอ้ พี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อ <coughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยนะคะ โทรศัพท์ตก ลื่น เช็ดก่อนแป๊บนึงนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปสาวเดือนสิเอาขยะไปทิ้งนะ ภารกิจสาวเดือนนะคะทุกคนนะ นึ่งข้าวเป่าไฟเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนะ ตอนนี้ค้างไว้แล้วเรียบร้อย สิเก็บขยะไปทิ้งนะคะ มื้อนี้สาวเดือนขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง โทรศัพท์เพิ่นลื่นนะคะทุกคนค่ะ เมื่อกี้นี้ วันนี้สาวเดือนได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปต่อไปนะคะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ